ครับราคาประมูลยางของสกยนาจะหลวยวันที่เก้า กยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายชื่อผู้เข้าร่วมประมูลทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ รายที่หนึ่งลุงพาณิชย์ ลุงพาณิชย์ ทำการลุงพาณิชย์นะครับ
ไก่โพดน่าไปอีกเลย บ่เห็นคน
คอยนี่จังไรก็ได้เนาะ ลุงพาณิชย์อ่าหัวหน้า วันนี้ได้รับเกียรติจากหัวหน้าสกยเป็นคน
รุ่ง รุ่งพาณิชย์ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้านะคะ
ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า
ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า
รายที่สองนะครับรายที่สองสมพงษ์ยางพารา
มาเห็นคนทำไม
อ่าหัวหน้า
ยับไปอีก
สมพงษ์ยางพารายี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้านะคะ
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ต่อไปเป็นผันยางพารา
อันยางพารายี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง
ต่อไปนะครับนิมิตนิมิต โอ้ผมกันไกลไม่เอาเลยเนาะ ขออนุญาตฉีกกันนะครับ
นิมิต
นิมิตยางพารา
นิมิตยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด อ่ะยี่สิบสองจุดห้าเจ็ดนะคะ
ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด
ฟ้าใส
ฟ้าใสนะครับ ฟ้าใส
ฟ้าใส ยี่สิบสองจุดห้าห้า โอเคค่ะยี่สิบสองจุดห้าห้านะ โชควันธนา
โชควันธนานะครับ
โชควันธนา โชควันธนายี่สิบจุดสี่ศูนย์ โอเคค่ะเหลือสกยภูจอง สกยภูจังหวัดจรวยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้าค่ะยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้านะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค นิมิต
สรุปแล้วว่า นิมิต
นิมิตได้นะคะที่สิบสองจุดห้าเจ็ด เจ็ดเป็นสองสตางค์
กี่เดือนบอก
เดือน ห้าสิบสอง จุดห้าเจ็ด นี่ค่ะเรียบร้อย
โอเคนะครับ ครับผม เนาะอ่าชัดเจนเนาะโอเค
นี่ราคากับไก่ตรงไหน สองสตางค์
ห้าห้าห้าเจ็ด
ลดกันสองสตางค์ผู้ใด
อ่า
นิมิตก็ฝ่าใช้นี่เตือนกันสองสตางค์